สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับ Thailand Today โดย shuttergolf วันนี้ก๊อฟจะมาพาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัย หรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า Museum of Contemporary Art นะคะหรือเรียกกันสั้นๆที่เขาเรียกว่า MOCA MOCA นะคะสามารถหาง่ายค่ะใน Search ใน Google Map ก็ได้ มาถึงได้ง่ายและที่จุดตรงเป๊ะเลยนะคะ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลก็ผ่อนคลายนโยบายการล็อกดาวน์ในหลายๆที่แล้ว ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือสถานที่บริการต่างๆ ก็เปิดให้บริการขายสินค้าและบริการเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศอาจจะยังไม่มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวภายในประเทศเรามากมายสักเท่าไหร่นัก ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นคนไทยด้วยกันเอง ดังนั้นเราก็มากระตุ้นเศรษฐกิจไทยด้วยกันเองก่อน ในวันนี้เราจะมาท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ศิลปะกันเพื่อมาเสพงานศิลป์ที่มีความสวยงามนั่นเองนะคะ แต่โดยเริ่มต้นเรามารู้จักกันก่อนว่าพิพิธภัณฑ์นี้คืออะไรนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นแหล่งรวมศิลปะไทยร่วมสมัย เพราะฉะนั้นก็จะมีผลงานศิลปะจากทุกแขนงทีเดียว แล้วก็เป็นร่วมสมัยตั้งแต่ในสมัยโบราณจนถึงในสมัยเป็นเขาเรียกว่ายุคโมเดิร์นนะคะ โดยที่ศิลปะ การรวบรวมศิลปะเหล่านี้เนี่ยเป็นการรวบรวมโดยคุณบุญชัยเบญจรงคกุลนะคะ ซึ่งท่านมีความหลงใหลในศิลปะเป็นอย่างมาก แล้วก็เลยรวบรวมผลงานศิลปะเหล่านี้แล้วก็นำมาจัดแสดงเพื่อเปิดโอกาสให้กับคนที่มีใจรักในศิลปะได้เข้าถึงได้สามารถเข้าชมได้ และนอกจากนี้ยังถือว่าเป็นการเทิดพระเกียรติ รัชกาลที่ 9 นะคะ รวมถึงเป็นการเชิดชูเกียรติศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีซึ่งถือได้ว่าเป็นบิดาแห่งศิลปะไทยร่วมสมัยนะคะ ก็มีการรวบรวมศิลปะเนี่ยผลงานเนี่ยไม่ต่ำกว่า 800 ชิ้น โดยที่ก็จะจัดเรียงกันไปโดยแยกกันโดยแบ่งประเภทชัดเจนตั้งแต่ชั้น G 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วจะอนุญาตให้ผู้เข้าชมเนี่ยถ่ายรูปได้แต่ใช้แฟลชไม่ได้นะคะ เพราะว่าแสงแฟลชบางครั้งอาจจะไป มีปฏิกิริยากับผลงานศิลปะ แล้วก็เป็นการรบกวนผู้เข้าร่วมชมนิทรรศการด้วย แล้วก็ทาง สถานที่นี้ไม่อนุญาตให้ถือกระเป๋าใบใหญ่เข้าไปนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยการถือกระเป๋าใบใหญ่เนี่ยแล้วเราเดินผ่านไปผ่านมามันอาจจะ กระเป๋าเราหรือว่าข้าวของที่พรุงพรังของเราเนี่ยอาจจะไปทำลายหรือไปโดน ผลงานศิลปะที่ว่านั้นก็ว่าได้นะคะ เอาละค่ะ คราวนี้เรามาดูกันนิดนึงว่าในส่วนของพิพิธภัณฑ์นี้ อย่างที่บอกคือเราเสิร์ชจาก Google Map ไปได้ง่ายมากนะคะ แล้วก็ตรงนะคะ พอไปถึงแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็อำนวยความสะดวกได้อย่างดีเลยนะคะ บริการดีเยี่ยมเลยสุภาพเรียบร้อย ทางเจ้าหน้าที่ก็จะนำพาเราไปยังที่อาคารจอดรถซึ่งจะเป็นที่จอดรถใต้ดินนะก็สามารถรองรับปริมาณรถได้พอประมาณไม่ได้เยอะและก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปจอดใต้ตึกด้วยอันนี้ช่าง shuttergolf ชอบมากเพราะว่าในช่วงนี้คือแดดมันร้อนนะเนาะเราก็ไม่อยากที่จะให้รถเราร้อนจอดใต้ตึกก็สะดวกดีนะคะแล้วก็มีทางเข้าโดยตรงจากชั้น basement คือชั้น B เดินตรงเข้ามาเลยนะคะ ชอบมากคือพอเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะเข้ามาในสู่บริเวณที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น registration นะบริเวณที่ให้ลงทะเบียนแล้วก็เพื่อที่จะซื้อตั๋วเข้าชมนะคะ ทางที่พิพิธภัณฑ์นี้ตั๋วเข้าชมเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ250บาทต่อคนนะคะสำหรับผู้ใหญ่นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กนักเรียนหรือว่านักศึกษาเนี่ยก็อยู่ที่แค่100บาทต่อคนเท่านั้นเองแต่ว่าต้องแสดงบัตรประจำตัวนักศึกษาหรือว่านักเรียนด้วยนะคะเพื่อที่จะได้รับส่วนลดของค่าบัตรเหล่านั้นแต่เชื่อเถอะจะ250จะ100บาทราคานี้คุ้มมากเพราะว่าผลงานศิลปะเนี่ยคือ ท่านได้รวบรวมได้ไว้เยอะจริงๆแล้วก็ คัดสรรมาอย่างดีคือสวยงามมาก แล้วที่สำคัญคือสถานที่โอ่โถงเย็นสบายแล้วสามารถที่จะชมงานศิลปะได้อย่างมีสมาธิ มีคำบรรยายบอกเล่านะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการคอยให้คำแนะนำตลอดทุกชั้นเลยก็ว่าได้แล้วก็ในช่วงนี้คือมันมีเรื่องของวิกฤตเรื่องของโรคระบาดโควิดนะเราก็มีความระมัดระวังในส่วนของตรงนี้เป็นพิเศษแล้วก็มีการใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ห้องมันก็ไม่ได้แออัดนะคะคือมันกระจายกันไปหลายๆชั้นแล้วก็พื้นที่ก็คือกว้างขวางเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีการแออัดของผู้คนที่เข้าชมนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าคุ้มมากนะคะกับ250บาทหรือว่า100บาทเนี่ยนะคะ พอเวลาเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะเจอในชั้น G เนี่ยเราก็จะเป็น โถงทางเข้าซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็น iconic หรือคือคนที่ชอบมาถ่ายรูป มันจะเป็นผนังฉลุนะแล้วก็มันจะมีแสงลอดออกมาจากผนังฉลุตรงนั้นแล้วมันก็จะเกิดการสะท้อนจากพื้นเนี่ยนะคะสวยนะคะมันจะเป็นเหมือนกระทรงสามเหลี่ยมนะคะก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันดีอยู่นะคะซึ่งมันก็จะล้อรับกับ มันจะล้อรับกับตัวบริเวณตึกด้านนอกที่เขามีลักษณะของ ผนังที่เป็นฉลุนะคะแล้วก็เป็นลายหินเป็นแมทเทียลลักษณะเป็นหินนะคะก็สวยงามมากทีเดียวค่ะโดยในบริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีโซนห้องจัดนิทรรศการแสดงอยู่ประมาณ4ห้องโดยที่2ห้องเนี่ยมันจะเป็นนิทรรศการหมุนเวียนอีก2ห้องก็จะเป็นนิทรรศการถาวรนะคะ ในช่วงที่ shuttergolf ไปเนี่ยจะเป็นนิทรรศการหมุนเวียนแล้วก็โชว์ของเรื่องของ หยดน้ำแต่ว่าในนิทรรศการหมุนเวียนเนี่ยจะเปิดโอกาสให้กับผู้ที่สนใจเนี่ยเข้าชม รอบละนะรอบละ5นาทีแล้วก็เปิดโอกาสให้เข้าไปแค่2คนเท่านั้นเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดการแออัดในสถานที่จำกัดแล้วก็คับแคบแบบนั้นนะคะมันจะเป็นห้องมืดๆนะแล้วก็สามารถถ่ายรูปแต่ว่าในส่วนของนิทรรศการหมุนเวียนเนี้ยทางทีมงานเขาบอกว่าใช้แฟลชได้เราก็ใช้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าบางท่านอาจจะไม่นิยมชมชอบการใช้แฟลชเพราะว่าอาจจะมีผลกระทบต่อลักษณะของคุณภาพการถ่ายภาพนะก็ไม่ใช้แฟลชก็ได้อันนี้ก็คือแล้วแต่แต่ละคนเลยนะคะ อันนี้ในส่วนของชั้น1นะ แล้วก็มันก็จะมีนิทรรศการ เทิดพระเกียรติด้วยก็คืออยู่ในชั้น1นี่แหละ ตอนที่ shuttergolf ไปเนี่ยบางครั้งคือ มันรอบจำนวนรอบมันเต็มแล้วก็มีคนกำลังเข้าชมนิทรรศการหมุนเวียนอยู่เขาก็เลยบอกว่าสามารถที่จะไปชมนิทรรศการในห้องอื่นก่อนก็ได้เพื่อฆ่าเวลาแล้วก็หรือไม่ก็สามารถที่จะออกไปชม สวนด้านนอกนะคะเป็นการจัดสวนแล้วก็ชมเรื่องของสถาปัตยกรรมที่อยู่ด้านนอกก็ได้เหมือนกันนะคะก็อันนี้ก็เป็น ทำให้เราไม่เบื่อแล้วก็ในบริเวณตรงนั้นมันก็จะมี ร้านกาแฟด้วยบางทีเราก็ ไปถึงแล้วเราอยากจะหาอะไรทานนะคะมันก็มีเบเกอรี่มีกาแฟมีเครื่องดื่มเอาไว้รองรับได้ด้วยนะคะ อันนี้คือในส่วนของชั้น G นะคะ พอเวลามันก็จะแบ่งกันเป็นประมาณ5ชั้นไปเรื่อยๆนะคะบางคนอาจจะบอกมาว่า ไปถึงแล้วอาจจะเบื่อไม่อยากที่จะไล่เรียงตั้งแต่ชั้น G ชั้น 2 3 4 5 บางคนอาจจะไปถึงปุ๊บแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปชั้น5เลยก็ได้นะแล้วก็เสร็จแล้วเราก็เดินลงมาชมงานศิลปะแบบเดินลงมานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียหนึ่งนะคะ สวยงามมากค่ะตรงนี้แล้วก็ลักษณะของผลงานศิลปะมันก็จะมีความหลากหลายทั้งงาน painting หรือว่างานโชว์ของศิลปะภาพถ่ายก็มีนะคะงาน painting ก็จะมีตั้งแต่สีน้ำสีน้ำมันสีอะคริลิกแต่โดยทั่วไปหลักๆรู้สึกว่าจะเห็นเป็นหลักๆจะมีสีน้ำมันกับสีอะคริลิกนะคะ ตามนั้นแต่ว่าเทคนิคก็จะแตกต่างกันไปเปียกบนเปียกบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วก็จะเป็น จากศิลปินที่ เป็นศิลปินแห่งชาตินะคะแล้วก็บางท่านก็ได้ถึงแก่กรรมไปแล้วนะคะแล้วก็มีการรวบรวม ผลงานของท่านไว้ด้วยนะคะบางทีเราก็ดูแล้วเราก็คิดถึงเนาะในช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่แล้วก็ท่านได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะไว้เยอะมากทีเดียวนะคะแล้วก็ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5เป็นต้นไปเนี่ยคือมันก็จะมี แยกประเภทไปอาจจะเป็นประติมากรรมหัวโขนอาจจะเป็นงานปั้นหลากหลายนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของ การให้ชมเขาเรียกว่า ห้องมืดๆห้องแห่งจักรวาลอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่า ชื่อผิดยังไงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ลองชมกันค่ะว่าผลงานเหล่านั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ที่นี่เปิดให้เข้าชมวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ จะหยุดทุกวันจันทร์ เปิดให้เข้าชมช่วงประมาณ 10 โมงถึงประมาณ 6 โมงเย็น สามารถอยู่ได้ตลอดเลยเพียงแต่ว่า เสียวอย่างเดียว คือไม่มีที่รับประทานอาหารช่วงเที่ยง ไม่มีอาหารเที่ยงให้รับประทานบางที ตอนนั้นshuttergolfก็แต่งใจทานเบเกอรี่แทนข้าวเที่ยงแล้วกันนะคะ แต่ว่ากาแฟอร่อย นะคะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยพอหลังจากที่เราชมนิทรรศการจากภายในแล้วเนี่ยข้างนอกก็มีความสวยงามอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวศิลปกรรมทางด้านนอก หรือว่าลักษณะของสถาปัตยกรรมของตึกนะคะ ที่อยู่ทางด้านสวนด้านนอกก็สวยงาม แล้วก็แม้กระทั่งทางลงกลับเข้าไปยันที่จอดรถเนี่ย ตรงที่เป็นทางลาดอ่ะ ก็เวลาแสงที่มันตกกระทบนะคะ แล้วหรือว่าเรามองย้อนลงไปหรือว่าย้อนกลับขึ้นมาเนี่ย ลองเก็บภาพมาดูนะ คือสวยงามทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอสำหรับการพาไปท่องเที่ยวในพิพิธภัณฑ์ MOCA นะคะ อยากให้ไปนะ เพราะว่าในช่วงนี้ก็เราเองเราคนไทย คนไทยก็ต้องเที่ยวเมืองไทยนะคะ ไม่ไปไม่รู้ว่าจริงๆมันยังมีอีกหลายมุมอีกหลายแง่ที่เรายังไม่มีโอกาสได้สัมผัส แต่จริงๆแล้วมันมีสิ่งที่น่าสนใจ ที่เรายังไม่เคยได้รับทราบหรือว่าเรายังไม่เคยได้มีประสบการณ์จากตรงนั้นโดยตรง ดังนั้น ลองไปเยี่ยมชมกันค่ะนะคะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรากลับมาดูว่าทาง shuttergolf จะพาไปท่องเที่ยวในสถานที่แห่งไหนอีก วันนี้พอแค่นี้ สวัสดีค่ะ